พระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์นะครับ ตอนนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ พระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์นะครับ มาดูความงามของเจดีย์ นะครับ พระเกศแก้ว จุฬามณีเจดีย์นะครับ นี่นะครับ สวยงามสวยสดงดงาม นะครับ ด้านฝั่งนี้ก็จะมี นะครับ องค์พระแก้ว นะครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นเสาอโศกจำลองจากประเทศอินเดีย นะครับ นี่ก็เป็น พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม นะครับ แล้วก็จะเป็นสมเด็จ องค์ปฐม นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณ ในพื้นที่ นะครับ วัดป่ากิติยานุสรณ์ ครับสวยสดงดงาม นะครับณบริเวณนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็น เจดีย์ นะครับ พระเกศแก้ว นะครับ มหาเจดีย์ นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็น ช่วงนี้เป็นยามเย็น นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ นะครับ กับผู้ที่ได้ร่วมสร้าง นะครับ พระเกศแก้วจุฬามณีเจดีย์นะครับ วัดป่ากิติยานุสรณ์ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะครับ